สวัสดีครับ พบกับ Channel เป้าเข้าครัวนะครับ วันนี้นะครับมาทำข้าวผัดในวันสิ้นปีนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราก็เจียวไข่ก่อนนะครับ เจียวไข่นะครับ แล้วก็ใส่ไส้กรอกไปนะครับ วันสิ้นปีก็ไม่ได้โบนัสนะครับ ก็มีแค่ไข่กับไส้กรอกอันเดียวนะครับ เดี๋ยวทำข้าวผัดให้ลูกน้อยกินนะครับ นี่ครับก็คั่ว คั่วให้เหลือง ให้เหลืองสุกดีนะครับ ไม่ต้องแห้งมากนะฮะ แล้วก็เติมข้าวลงไปเลยครับ ข้าวหนึ่งจานเล็กๆนะครับ ก็ใช้ไฟกลางนะครับ ก็คั่วผัดข้าวไปเรื่อยๆครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดให้ไข่กับข้าวเข้ากันดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ที่มีพากย์เสียงใส่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับ Channel เป้าเข้าครัวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำคลิปกันต่อเนื่องแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ผัดให้เข้ากันดีนะครับ เร่งไฟอีกนิดนึงนะฮะ แล้วคราวนี้เราจะมาเริ่มปรุงรสด้วยซอสฝาเหลืองแม็กกี้นะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็ผัดผัดให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ ระวังข้าวหกด้วยนะครับ วันนี้ข้าวผัดสวยงามนะครับ ไม่ค่อยติดกระทะนะครับ ก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งนะครับก็พอทำได้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ Channel เป้าเข้าครัวด้วยนะครับ ก็จะมาทำกับข้าว ถ่ายคลิปลงให้ชมกันนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็เป็นข้าวผัดเมนูข้าวผัดธรรมดานะครับ สำหรับเด็กๆนะครับ สำหรับลูกๆนะครับ นี่นะครับ ก็ผัดใกล้เสร็จดีแล้วนะครับ ผัดให้เม็ดข้าวแห้งดีนะครับ เขย่าเขย่านะครับ โอ้โห ชอบมากเลยครับ เทคนิคนี้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ ข้าวผัดของเรานะครับ สำหรับลูกรักของเราครับผม ในวันที่ มีแค่ไข่กับไส้กรอกนะครับ โบนัสก็ไม่ได้นะครับ เราก็ได้เมนูข้าวผัดง่ายๆนะครับ ก็อดทนกันต่อไปครับ สู้ๆทุกคนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับ Channel เป้าเข้าครัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ